เมื่อตอนประมาณป หก มั้ง ผมเนี่ยเริ่มมีสิวมาบ้างแล้วด้วยความที่แบบเอ่อโตขึ้นแล้วมั้งพวกฮอร์โมนอะไรพวกเนี้ย ทีนี้แม่ผมก็เลยแนะนำให้ใช้ผงวิเศษเว้ยแล้วผมก็ใช้อ่ะแต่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 มาทาทาทาดู ก็หวังว่ามันจะดีเพราะว่าผงวิเศษหลายคนมันก็ใช้แล้วมันดีถูกต้องปะ แต่ กูแพ้ผมแพ้ผงวิเศษเว้ยเชี่ยหน้าผมมันแบบทีเนี้ยมันกรึบเต็มหน้าเลยไม่ใช่แค่สิวนะคือแบบมันแพ้มันแสบๆคันๆไหนที่มันมันลอกมันเป็นหาอะไรไม่รู้เว้ยจนนั่นแบบ ทำให้เหมือนหน้าแพ้ง่ายไปเลยมั้งจากนั้น ด้วยความที่อ่ะสิวไม่ง่ายนี่เราก็ต้องเราก็เริ่มบีบบลาบลาเว้ยทำให้แบบอ่ะเนี่ยตอนนี้ก็มีหลุมสิวมาเพราะว่าบีบบีบไปใช่ป่ะในตอนเด็กแถมหน้าแม่งแพ้ง่ายมันก็เลยแบบเป็นสิวง่ายขึ้นอีก แล้วด้วยความที่สมัยก่อนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ป่ะอ่ะใช้สกินแคร์แบบโฟมล้างหน้าแค่ในเซเว่นเนี้ยเมื่อก่อนไม่ใช้ด้วยซ้ำเลยนะแบบแทบไม่ใช้เลยซึ่งพูดตรงๆอ่ะก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนก็สกปรกอยู่ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ค่อยแบบล้างหน้าไม่ค่อยอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้เว้ยเหี้ยมันก็เลยแบบอาจจะมีสิวเยอะ ทีนี้ คือผมก็เริ่มเป็นคนที่แบบเริ่มจากหน้ามีสิวจริงอะนะหลายๆคนเนี้ยเขาเขามาสอนว่าเออทำไงให้หน้าใสแต่ว่าหน้าไม่ใสอยู่แล้วไม่ไม่เคยมีสิวมาก่อนเลย คือ ก็ก็ดีแหละเออสิ่งสิ่งที่เขาแนะนำมันก็ดีแต่อันนี้ก็คือจากคนที่แบบ เป็นสิวจริงๆนะครับหน้าแย่จริงแล้วมันก็แบบดีขึ้นคือผมจะไม่ไม่ได้หน้าใสแบบว่าหล่อเหลาแบบว่าทุกอย่างไม่มีสิวหาอะไรเลยก็เห็นว่ามีหลุมสิวแต่ว่าเห็นไหมครับก็ไม่ได้มีสิวใหม่แล้วนะครับ พวกแบบสิวหัวดำอะไรพวกนี้ก็แทบไม่ค่อยมีมีตรงเนี้ยก็เล็กน้อยแต่แถมลดลงด้วยนะเนี่ยผมเริ่มทาทายามันก็เลยเริ่มลดลงด้วยนะครับผมไอ้ตรงคางเนี่ย anyway สิ่งที่ผมจะมาบอกในคลิปเนี้ย มันค่อนข้าง simple โคตรๆเลยนะครับโคตรโคตรจะ simple แต่เชื่อป่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนดูอยู่ตอนเนี้ยแม่งไม่ทำแม่งฟังแล้วก็ปล่อยผ่านแม่งแบบโอ้จริงๆก็เปล่าไม่มันดูง่ายเกินไปไม่ไม่เชื่อหรอกไม่เอาไม่ทำโอ้ไม่ได้ จะเริ่มมีข้ออ้างเยอะแต่บอกเลยถ้าคุณทำตามได้นะ สิวคุณหายแน่หน้าคุณดีขึ้นแน่นะครับ เริ่มแรกเลยคือ basic healthy life ครับผมคุณต้องมี basic healthy life การนอนการกินออกกำลังกายสามอย่างนะครับ <laughs> บอกแล้วมัน simple มากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลงลึกกันการนอนเนี่ย ตั้งเป้าหมายไว้เลยครับผม เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันโดยประมาณอย่าเกินนั้น อย่าเกินนั้นแหละดีแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็อย่าต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมงแน่นอนหกชั่วโมงคุณฟังก์ชันได้แน่นอนว่าห้าชั่วโมงคุณก็สามารถทำงานได้แต่มันไม่ได้ดีต่อสุขภาพไงบางทีผมสังเกตแล้วนอนนอนน้อยๆเงี้ยสิวเริ่มขึ้นเริ่มแบบ มีสิวหนองสิวหัวช้างสิวแล้วเนี่ยเริ่มเยอะเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยอ่ะร่างกายมันก็แบบ recovery ได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็ ทำให้เราเครียดด้วยปวดหัวด้วยมันก็เลยแบบสิวขึ้นนะครับฉะนั้น เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงแล้วก็ quality ด้วยนะครับ คืออย่าเปิดไฟนอนนะผมทำให้ห้องมืดทำให้ห้องเย็นเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ นอนให้ตรงเวลาตื่นให้ตรงเวลานะครับอืมแล้วก็มีเรื่องของอะไรกัน ให้ห้องเงียบนะครับอย่าเปิดเสียงอะไรฟังไปด้วยแล้วก็ ก่อนนอนอย่าแบบดูข่าวอะไรที่มันแบบร้ายแรงเช่นแบบข่าวสงครามอย่างเงี้ยให้ให้คุณแบบพยายามหลีกเลี่ยงข่าวให้ได้มากที่สุดในตอนก่อนนอนนะครับอาจจะเล่นโทรศัพท์อาจจะอ่านหนังสือที่แบบเบาๆสมองก็คือผ่อนคลายก่อนนอนไปศึกษาเรื่องของ quality sleep เพิ่มเติมเองนะครับกลับไปดูคลิปของผมก็ได้ครับชื่อว่า Ultimate Guide ในการนอนนะผมผมทำไว้ค่อนข้างดีอยู่อันนั้นผมตัดต่อด้วยนะฉะนั้นก็น่าจะค่อนข้างดูง่ายแหละไปดูดู แล้วก็ diet ครับผม diet เนี่ย ตัดน้ำตาลนะครับผมตัดน้ำตาลกินน้ำเปล่าให้มากขึ้นนะครับผมตัด junk food นะครับผม processed food พวกเนี้ยลดให้มันได้มากที่สุดแล้วก็พวกผลไม้กินให้มันดีกินให้มันเยอะถือว่าดีอยู่ น้ำตาลใครๆก็รู้อยู่แล้วผมบอกเป็นพันรอบนะครับมันไม่ดีแล้วมันส่งผลต่อสิวโดยตรงด้วยนะคนอื่นบางคนอาจจะไม่เป็นนะแต่ผมเป็นคือแบบกินน้ำตาลเยอะๆเงี้ยกินช็อกโกแลตแบบโอ้โหสี่ห้าวันต่อมาสิวเริ่มขึ้นแล้วไอ้เหี้ยฉะนั้น พวกนี้ ค่อนข้าง แย่หลีกเลี่ยงได้ถือว่าดีมากพวก junk food นะครับพวกแบบ McDonald's เค เอฟ ซี อย่างเงี้ยเคมันอาจจะอร่อยเว้ยแต่ว่า มันไม่ดีต่อสุขภาพถ้าคุณแบบ รักสุขภาพนะกินอาหารที่แบบ whole food นะครับแบบสเต็กเป็นเนื้อสัตว์ใส่แค่เกลือใส่พริกไทยเงี้ยถือว่าเยี่ยมมากนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันที่มันดีนะครับใช้ olive oil เงี้ยหรือใช้ butter นะครับที่แบบไม่ผสม seed oil ถือว่าเยี่ยมมากๆครับผม แล้วก็ นี่แหละพวกตัดตัดพวก processed food อย่างที่บอก เค เอฟ ซี McDonald's ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ก็ก็นับเหมือนกันนะแต่ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ค่อยๆลดไปค่อยๆลดไป วิธีผมนะคือให้คุณเริ่มเล็กๆก่อนก็คือเริ่มแบบจะไข่ก็ได้กินไข่วันละสองฟองโดยที่ไม่ปรุงเนี้ยไข่ดาวสองฟองใส่ olive oil ไม่ปรุงกับข้าวนะครับ อืมแค่นี้ก็ก็ถือว่าเริ่มง่ายแล้วนะครับหรือสเต็กเนื้ออย่างเงี้ยสเต็กเนื้อคือคุณปรุงแค่พริกไทยกับเกลือมันก็อร่อยแล้วฉะนั้นลองดูแล้วกัน ผลไม้นี่ก็ดีนะครับพวกกล้วยอย่างเงี้ยมันมีแบบ เอ่อ antioxidant หรือหาอะไรไม่รู้ผมผมก็จำไม่ได้นะครับแต่มันก็ ที่กินมาก็คือก็ถือว่าดีนะครับถ่ายก็ดีแล้วก็อร่อยด้วยนะครับแทนพวก น้ำตาลแบบไอติมหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับอืมแถมหลายๆสิ่งมีน้ำเยอะเช่น watermelon นะครับไอแตงโมอ่ะเออมีน้ำเยอะนะครับ orange อย่างเงี้ยมีน้ำเยอะ ทำให้แบบ ได้รับน้ำต่อวันมากขึ้นนะครับแล้วก็กินน้ำให้มันเยอะๆนะครับผม เพราะแน่นอนนะผมร่างกายเราประกอบด้วยน้ำประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ blah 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 คือกินน้ำเยอะดีอยู่แล้ว กินน้ำไม่เยอะพอคุณฉี่บ่อยอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนขับของเสียออกมาด้วย blah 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 อย่างที่บอกว่าแม่ง simple basic มากๆนะครับแต่หลายๆคนมันก็แทบไม่ทำตามนะครับผมซึ่งเข้าใจเพราะเมื่อก่อนกูก็ไม่ทำตามเอาจริงนะ ข้อสามคือ exercise ครับผมการออกกำลังกายเนี่ยถ้าให้ดีนะแบบแค่เฉพาะสิวเลยนะ cardio การยิ่งคุณ cardio เยอะเนี่ยมันเหมือนแบบ ขับไขมันด้วยขับเหงื่อด้วยของเสียในร่างกายนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพหัวใจสุขภาพ immune system ครับพวกแบบ ภูมิป้องกันในร่างกายมันดีมากขึ้นฉะนั้น cardio นะครับให้ให้ได้มากที่สุดถือถือว่าดีมากนะครับแต่ weightlifting อะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับก็คือยก weight ก็ได้ calisthenics ก็ได้อะไรก็ได้เอาเป็นว่าแค่ออกกำลังกายทุกวันถือว่าดีนะครับบางคนจะบอกว่าเอ้ย rest day ล่ะจริงๆไม่จำเป็นต้องพักเพราะว่า ถ้าสมมตินะคุณวิดพื้นวันละ ร้อยทีทุกวันอย่างเงี้ย มันทำได้นะ จริงๆมันทำได้ แต่อ่ะอ่ะคุณวิดพื้นวันเว้นวัน แล้ววันที่คุณพักจากวิดพื้นอ่ะ ไปวิ่ง ไปเล่นบาส ไป ไปออกกำลังกาย ไปกระโดดตบก็ได้เหมือนกันเว้ย ไปกระโดดเชือกเงี้ยได้ เพราะว่าที่เราพักอ่ะ เราพักจากกล้ามเนื้อไม่ให้มันแบบ overwork นะครับ แต่เรายังสามารถ cardio ได้ไง ฉะนั้นออกกำลังกายทุกวันถือว่าดีครับผม แล้วก็ get good sunlight ครับผม sunlight คือแสงแดด ซึ่งแดดที่ดีเนี่ยก็คือประมาณหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้านะครับ แล้วก็ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น อันนี้จะคือแสงแดดที่ค่อนข้างดีแล้ว มันได้วิตามินดีไง มันค่อนข้างสำคัญต่อร่างกายนะครับ เพิ่ม immune system อย่างนู้นอย่างนี้ คือเอาเป็นว่ามันดีนะครับผม แล้วก็หลีกเลี่ยงแดดนะครับ คือแดดตอนเช้าเนี่ยดี แต่หลีกเลี่ยงแดดในระหว่างวันเนี่ยถือว่าดีมากๆ เพราะแดดประเทศไทยแม่งแรงชิบหายเหี้ยสองหน้าเงี้ย เผาไหม้ โอ้โห คล้ำนะครับ กระฝ้า สิวขึ้นไปหมด เพราะว่าสิวส่วนใหญ่ที่ขึ้นเนี่ย กระฝ้าที่ขึ้นเนี่ย เกิดจากแสงแดดนะครับ เพราะว่าแดดมันแรงมากๆ อีกอันนึงคือ have good mental health นะครับ หรือว่ามีสุขภาพจิตที่ดี ไม่เครียดมากนะครับผม สามารถพัฒนาได้โดยการที่นั่งสมาธินะครับผม journal นะครับ gratitude journal ครับผม แล้วก็มี social life ที่ดีนะครับ มีเพื่อนที่คุยกันดี รักกันดี มีครอบครัวที่ดี มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้น ทำให้เราไม่รู้สึกแบบโดดเดี่ยว เหงา เปล่าเปลี่ยวนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม ฉะนั้น social life ก็ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็อย่าเครียดมาก อย่างช่วงที่ผมแบบเครียดกับงานเนี้ยแบบ อู้เหี้ยไม่รู้จะทำอันนี้ดี หรือว่า เอ้ย กูต้องทำอันนี้ด้วย แล้วกูต้องทำงาน กูต้องมาแบบใช้เงิน กูต้องไอ้นี่ให้ครอบครัว กูต้อง โอ้ เครียดหลายอย่าง สิวขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ย พอเริ่มเครียดน้อยลง มันก็เริ่มดีขึ้น ความเครียดเนี่ยก็เป็น เป็นตัวกระตุ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นอันนี้คือ basic step basic healthy life นะครับ ต่อไปจะเป็น basic skin care basic skin care ผมเคยพูดบ่อยแล้ว cleanser moisturizer และ sunscreen ก็คือโฟมล้างหน้า moisturizer แล้วก็กันแดดนะครับ โฟมล้างหน้าเราใช้เพื่อขจัดสิ่งสกปรกออกไปนะครับ แล้วที่สำคัญหลายๆคนใช้ผิดก็คือพวกใช้ตามเซเว่นนะครับ พวกที่แบบมีเม็ดสครับอย่างเงี้ย หรือว่าที่ใช้แล้วมันเอียดๆอ่ะ อันนั้นอ่ะไม่ค่อยดี เพราะว่ามันล้างไขมันดีออกไป หน้าเรานะครับ มีทั้งไขมันที่ดีและไม่ดี ถ้าคุณล้างไขมันที่มันดีออกไปด้วยอย่างเงี้ย ทำให้หน้าคุณไม่แพ้ง่าย ทำให้หน้าคุณไม่บอบบางนะครับ ฉะนั้นคุณควรจะใช้ที่มันมีค่า พี เอช ห้าจุดห้า นะครับ แบบไป search หาดูโฟมล้างหน้าที่มีค่า พี เอช ห้าจุดห้า สกิดไอโฟมล้างหน้าที่แบบดีใช้แล้วไม่แพ้อะไรเงี้ย ไปไป search หาดูนะครับผม หาหาที่มันใช้แล้วไม่แพ้ หาที่มีค่า พี เอช ห้าจุดห้า นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็พยายามจะใช้ที่มีแบบสครับนะครับ เพราะว่าบางทีมันไปเสียดสีกับหน้าอย่างเงี้ย ถ้าถ้าหน้าคุณแพ้ง่าย มันก็จะแบบเกิดสิวขึ้นง่ายอีกนะครับ มอยเจอไรเซอร์นะครับ ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ แนะนำว่าถ้ามีตังค์เหลือก็ใช้เว้ย อย่างผมเนี่ยน้าให้มาผมก็เลยใช้นะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบ การเพิ่มภูมิคุ้มกันให้หน้าเรานะครับ เพราะว่า ถ้าเรา ใช้โฟมล้างหน้าปุ๊บทำให้หน้าเราเนี่ยมันมันสูญเสียน้ำมันมันยังมีไขมันดีอยู่แต่จะสูญเสียน้ำออกไปนะครับ ถ้าเราใช้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยมันจะกักเก็บน้ำไว้แล้วก็อาจจะดูดน้ำเข้ามาทำให้หน้าแบบ moist ขึ้นนะครับทำให้หน้ามันชุ่มชื้นขึ้นทำให้มัน ไม่เป็นสิวง่ายขึ้น แล้วก็ไม่มันมากขึ้น ฉะนั้นมอยเจอไรเซอร์ถือว่าค่อนข้างโอเค คนหน้ามันหน้าแห้งหน้าธรรมดาหน้าหาอะไรก็ตามใช้ได้หมดเลยนะครับ ต่อให้เป็นแบบอันเนี้ยอันนี้อันนี้มันคือเนื้อครีมแบบ ไม่อยากใช้เยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเปลือง เนี่ยอาจจะดูแบบครีมดูเหนียวดูมันนะเว้ยแต่ว่า มันก็แบบมันไม่ได้มันอ่ะมันชุ่มชื้นเว้ยนะครับลองลองใช้ดูอ่ะกูใช้อะไรก็ใช้เลย คือใช้ต้องใช้แบบจริงๆต้องใช้แบบให้มันทั่วหน้านะไม่ต้องเยอะมากแต่แบบให้ทั่วหน้าให้ทาแล้วทั่วหน้าเอออันนี้คือมอยเจอไรเซอร์นะครับ มอยเจอไรเซอร์ส่วนใหญ่จะใช้คือหลังหลังล้างหน้าล้างหน้าปุ๊บใช้มอยเจอไรเซอร์แล้วก็ทากันแดดถ้าตอนกลางคืนก็คือมอยเจอไรเอ้ยโฟมล้างหน้ามอยเจอไรเซอร์แล้วก็นอนนะครับหรือ โฟมล้างหน้าแล้วก็ใช้เป็นพวก เจลแต้มสิวก่อนแล้วค่อยมอยเจอไรเซอร์นะครับซึ่ง ถ้าคุณใช้เจลแต้มสิวเยอะก็ใช้ด้วยก็ได้แต่ถ้าไม่ไม่มีหรืออะไรก็ตามใช้แค่ basic แค่นี้ก็ได้ถ้าอยากถ้าอยาก basic กว่านี้ก็คือนี่แหละโฟมล้างหน้าแล้วก็กันแดดเลยนะครับ กันแดดนี่ครับอะไรก็ได้ไปหาดูที่คุณใช้แล้วไม่แพ้นะครับแล้วก็ไม่เหนอะแล้วก็ให้มันไม่วอกนะครับผม เพราะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แม่งมาจากแสงแดดเท่านั้น แล้ว อะไรนะจะพูดเลยนะ อ่ะก็คืออารมณ์เหมือนว่า แดดเนี่ยมันคือ มันคือพลทหารที่แบบยิงหน้าเราอยู่แล้วหน้าเราเป็นแบบมีเลือดใช่ป่ะสมมติว่าสมมติว่าสเกสเกลเลือดหน้าเราเนี่ยคือหนึ่งร้อยออกไปข้างนอกเนี่ยโดนยิงปุ๊บปั๊บปั๊บห้าสิบใช่ป่ะแล้ว เลือดลดไปห้าสิบเนี่ยมันก็ค่อนข้างไม่ดีอยู่ถูกป่ะแล้วพอสมมติคุณตื่นมาเนี่ยมันฟื้นฟูได้แค่แปดสิบคุณไปโดนยิงใหม่อีกห้าสิบมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าคุณใช้กันแดดเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบ คุณออกไปปุ๊บคุณมีเกราะป้องกันแล้วยิงยิงยิงมามึงอาจจะยิงเข้าแค่สิบ จากเขายิงห้าสิบใช่ป่ะคุณยิงเข้าแค่สิบอ่ะมันก็ช่วยได้เยอะถูกต้องป่ะฉะนั้น ใช้กันแดดครับผมผม พูดไปแล้วใครๆก็พูดนะครับกันแดดจำเป็นต้องใช้แล้วกันแดดเนี่ยมันต้องใช้มากกว่ามอยเจอไรเซอร์นะครับมอยเจอไรเซอร์เนี่ยแค่ทั่วหน้าใช่ป่ะแบบใช้แค่เม็ดถั่วเขียวตึ๊บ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 ทั่วหน้าพอแต่กันแดดเนี่ยคุณต้องใช้สองข้อนิ้วนะครับสองข้อนิ้วนี้ทาทั้งหน้าและคอนะครับผมให้มันเยอะๆคือบางทีถ้าคุณใช้เสร็จอาจจะรู้สึกเหมือนวอกแต่ว่า มัน มันจะเริ่มซึมเองนะครับไปตากตากพัดลมให้มันซึมเข้าไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วถ้าสมมติคุณใช้ทั้งหมดเนี้ยมันมันยังไม่ดีขึ้นอีกเนี่ย คือเราต้องแถมอีกอย่างหนึ่งก่อนก็คือคุณต้องอดทนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณทำเงี้ย basic step อู้ผมพูดมาทำอาทิตย์หนึ่งโอ้พี่อาทิตย์หนึ่งไม่เห็นลดห่าเลยเลย เป็นเดือนไม่ใช่เวลาเป็นเดือนนะครับผมอาจจะแบบสองเดือนสามเดือนสี่เดือนขึ้นเลยนะครับกว่าจะเริ่มลดนะครับกว่าจะเริ่มลดนะไม่ใช่แบบหาย คือ มันใช้เวลา เอาเป็นว่ามันใช้เวลานะครับ ถ้าถ้าคุณแบบ ไม่รู้อะเหี้ยถ้าถ้าคุณแบบอยากรีบผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เว้ยคุณก็ต้องไปหาหมอนะครับ แต่ถ้าคุณ follow simple step พวกเนี้ย เดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแน่ๆนะครับ สาบานได้เพราะว่า <laughs> ผมก็ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็นี่แหละ ถ้าสมมติคุณทำจนเสร็จอย่างเงี้ย แล้วมันยังไม่ดีขึ้น อาจจะแบบดีขึ้นแต่ยังดีไม่มาก ยังมีเหลืออย่างผมเนี่ย มีสิวพวกนี้เหลือ หาหมอนะครับ เพราะบางทีอ่ะมันเป็นเชื้อ เราต้องไปฉีด <laughs> บางทีต้องฉีดยา ต้องกินยาด้วยนะครับ ถ้ามันเยอะมาก หาหมอ บางคนแบบมีเล็กน้อยนะครับ เขาสามารถแบบใช้แล้วก็หายหมดจดได้ อย่างผมอ่ะมีเยอะ เพราะว่าหน้าแพ้มาเยอะมาก แล้วก็หลาย มันมันนานด้วยแหละนะ มันอาจจะยังมีเชื้ออยู่ ต้องอาจจะต้องฉีดยา อาจจะต้องกิน กินยาหาอะไรก็ตามครับ ก็ต้องลองไปหาหมอดูนะครับ แล้วก็ทำตามที่หมอบอก หมอบอกอ่ะใช้โฟมล้างหน้านะ ใช้กันแดดนะเรานะ เราใช้มอยเจอไรเซอร์นะ อ่ะเอานี้ไปทานะ อ่ะกินยาตอนนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ทำตามที่หมอบอก ยังไงก็เสร็จอยู่ดีครับ ไอ้หมอเลี้ยงไข้หมอเลี้ยงไข้อ่ะ ผมว่าหมอเลี้ยงไข้นี่ ผมไม่สามารถบอกว่าจริงหรือไม่จริง เพราะว่าผมก็ไม่เคยกับตัวนะครับ แต่ถ้าคุณทำตามที่คุณหมอ ถ้าหมอบอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สมมติแบบว่ากินเวลานี้เป๊ะๆ แล้วคุณกินเวลานี้เป๊ะๆทุกวันจริงๆอ่ะ แล้วมันแบบยังไม่หายเนี่ย ก็ ก็ต้องปรึกษาดูเฮียผม ผมว่าเขาคงไม่เลี้ยงไข้หรอกจริงๆ เขาต้องมีจรรยาบรรณกันบ้างแหละนะ ประมาณนี้แล้วกันนะผม ถ้าทำตามนี้ได้สิวหายแน่ครับผม นี่คือ basic step ของเรื่องของการรักษาหน้า บลาบลาบลานะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วคุณรู้สึกว่าเออ มีเพื่อนที่แม่งหน้า หน้าเรื่องสิวเนี่ยมันเยอะ อาจจะแบบคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับเขา คุณก็แชร์ไปให้เขาดูได้ครับผม แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมครับ เม้นถามไว้ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน บ๊ายบาย